ความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนามรัตนวากสิกขาบทที่ห้าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ว่าห้ามภิกษุทำเตียงสูงเกินแปดนิ้วพระสุคต สาเหตุที่พระพุทธเจ้าได้ บัญญัติเอาไว้ก็เพื่อที่จะให้พระภิกษุนั้น มีที่จำวัดมีที่นอน ไม่สูงเกินความจำเป็น แล้วก็จะเป็นอันตรายต่อพระภิกษุนั่นแหละถ้า สูงเกินไป นอนตกลงมา จำวัดตกลงมา ก็เป็นอันตราย คือเป็นเรื่องที่ ไม่เหมาะไม่สมกับพระภิกษุ ที่จะ ทำอะไรที่เวอร์วังอลังการมากเกินไปนั่นเอง โดย ต้นบัญญัติก็มีว่าขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ พระเชตวัน พระองค์ก็ วันหนึ่งได้เสด็จ จาริกไปตาม กุฏิต่างๆในพระเชตวันนั่นแหละ ในขณะนั้นพระอุปนันทะ เห็นพระพุทธเจ้า เสด็จมาแต่ไกล ก็เพื่อที่จะอวด เตียงอวดตั่งของตนนั่นแหละ ก็ทูล นิมนต์พระพุทธเจ้า ให้ทอดพระเนตรเห็นเตียงที่สูงใหญ่ที่นอนของตน ก็เพื่อที่จะโอ้อวดต่อพระพุทธองค์ และจะให้พระพุทธองค์ได้ ชม อะไรประมาณนั้น แต่ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย พระองค์ก็ได้ ตำหนิ พระอุปนันทะว่าการทำเตียงต่างที่สูง ไม่ใช่วิสัยของสมณะ ว่าการทำอย่างเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่สม ว่าพระควรจะ ทำอะไรไม่ ให้ เกินกว่าชาวบ้านเขา ก็ควรจะมีความเป็นอยู่แบบ สมณะสมถะ พระองค์ได้ประชุม พระสงฆ์ ในพระเชตวันแล้วก็ บัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุทำเตียงทำตั่ง ทำเท้า คือทำขาเตียง ได้เพียงแปดนิ้วพระสุคต ถ้าทำเกินกำหนดนี้ต้องอาบัติปาจิตตี อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง การใช้ชีวิตของพระในพระพุทธศาสนา อาจจะต้องมีความเป็นอยู่ที่ที่ง่าย ไม่ ทำอะไรที่เวอร์วังอลังการจนเกินไป และพระพุทธเจ้าก็ได้บัญญัติสิกขาบท เอาไว้ให้ภิกษุได้ทำตามอาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร